สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Rejoice Olay Natural White น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ เช้าวันใหม่ที่จังหวัดบึงกาฬวันนี้เราจะได้รู้จักสาวงามทั้ง 6 คนได้มากขึ้น เรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยครับ น้องบีสิริการธงกลาง
ทำอะไรแม่ผัดอะไรผัดผักอะไรเนี่ย
อันนี้แกงจืดค่ะทำไปขายที่ตลาดสดค่ะ
อ๋อ
แล้วก็อย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทำกับข้าวเนี่ย ขายแกงจืดแล้วมีขายอื่นไหม
ขายกับข้าวแกงกะทิ ต้มไก่ป่นปลาก็อาหารอีสานไปนะคะเราๆท้องถิ่นของเรามีความหลากหลาย เหมือนกับปลาเราก็สามารถหาปลาขึ้นมาขายที่ตลาด ไม่ต้องลงทุนอะไรแค่ลงแรง
อ๋อ เตรียมการแสดงให้เตรียมพร้อม เพราะว่าวันนี้ที่สุดนะหนึ่งเดียวนะ
สู้ๆค่ะสู้ๆเดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้
มาที่สาวงามโนนสมบูรณ์คนต่อมา น้องจูนปิยาพรสิทธิจันเสน
แล้วปัจจุบันน้องจูนทำอะไรอยู่คะ
ไม่เรียน
เรียนและงานเงินยังไม่อ๋อเรียนอย่างเดียว
ทำงาน แล้วน้องจูนมีความฝันไหมคะโตขึ้นอยากทำอะไร
เป็นครูค่ะครูอังกฤษ
ครูสอนภาษาอังกฤษ
แล้วคุณแม่
ไม่
อันนี้คุณแม่บุญธรรม
แล้วแม่น้องจูนอ่ะ
แม่น้องจูนถ้ามาอย่างแกแยกกันตั้งแต่
แยกกันตั้งแต่อนุบาล
เล็กๆนั่นแหละ
ประมาณ
น้องจูนก็จะอยู่กับคุณย่า
คุณอา
คุณอา
รักย่ามากแล้วก็ขอบคุณที่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เกิด ขอบคุณที่แบบ ทนเลี้ยงมา ขอบคุณที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง คือไม่เคยทำให้หนูขาดความอบอุ่นเลย ถึงแม้ว่าจะแบบ ไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่อย่างเงี้ยแต่แบบ ปู่กับย่าแบบให้ได้ทุกอย่างจริง
แทนความรักดีๆที่มีให้หมดนะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มีอะไรต้องงัดออกมาหมดเลย
สู้เพื่อปู่ย่า
ใช่
สาวงามคนที่ 3 น้องตุ๊กตาวนิดาตรองสุข
ไงเมื่อวานตื่นเต้นขนาดไหน
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เคยทำอะไรอย่างนี้ไหมคะประกวดอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกเนาะน้องขี้อายเหรอแม่หรือก็เป็นอะไร น้องต้องบวกความมั่นใจเพิ่มไปอีกเพราะน้องเป็นคนเงียบ พอน้องเป็นคนเงียบปุ๊บพี่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะมีความสามารถอะไรเพราะวันนี้พี่จะไม่คะยั้นคะยอให้แสดงความสามารถนะแม่เพราะว่าครั้งนี้มัน1 ล้านบาทนะวันนี้มันจะยากกว่าเมื่อวานวันนี้มันจะเหลือคนเดียว ดังนั้นตุ๊กตาต้องกล้าที่จะบอกคนอื่นว่าบึงกาฬเนี่ยเป็นเมืองเจ๋งยังไงอ่ะก็ถึงบึงกาฬเมืองเจ๋งยังไง
หาดคำสมบูรณ์
ค่ะมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีริมโขงค่ะเพราะมองเห็นฝั่งลาวได้ชัดเจน
เพราะฉะนั้นวันนี้ตุ๊กตาต้องเต็มที่ให้มากๆ
มาที่สาวงามคนต่อมากับน้องกุ้งสุภัตราโพแสง
สวัสดีค่ะ วันนี้กำลังลองชุดนี่ไงเย็นนี้เปล่าแม่ จ๋า
ค่ะก็ อันนี้ก็จะเป็น ก็คือชุดใช้แสดงตอนเย็น
วันนี้ลูกประกวดหรืองานโรงเรียน
เราจัดประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ
อันนี้สวยเนี่ย
เป็นประเพณีของภาคอีสานอยู่แล้ว
มีอะไรอยากจะถ่ายทอดบึงกาฬให้คนเขารู้ไหมคะ
อยากจะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะคะมาเที่ยวบึงกาฬรู้จักบึงกาฬมากขึ้นเพราะว่าก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายไม่ต่างกับจังหวัดอื่น
สาวงามคนที่ 5 น้องน้ำอ้อยลลิตาสารัก
อันนี้คือบ้านเลยใช่ไหม
บ้านชั้นเดียวเหรอ
ค่ะเมื่อก่อนเป็นบ้านไม้อะค่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เป็นบ้านไม้แบบเอียงจะเอียงไปข้างเริ่มชีวิตเปลี่ยนก็เพราะส้มตำค่ะ
คือขายส้มตำแล้วฐานะที่บ้านดีขึ้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลย
ใช่ขายปลาต้องโกตั้งแต่ม.4 ค่ะส่งตัวเองเรียน
ทำทุกวันนี้เพื่ออะไรคะ
เพื่อให้แม่สบายค่ะเคยที่แบบโรงเรียนอ่ะเขาไม่ให้ไปสายใช่ไหมคะถ้าไปสายครูต้องตีกิจกรรมใช่ครูจะบอกว่าถ้าที่บ้านมีงานเยอะลำบากก็ไม่ต้องมาเรียนเขาเคยพูดแบบนี้คือแบบน้อยใจใช่ก็พยายามอธิบายที่บ้านมันลำบากต้องหาเงินเรียนไม่แบบไม่ได้กู้เรียนไม่ได้อะไรก็คืออยากหาเองไม่อยากให้แม่เป็น
อยากให้ลูกเป็นหนี้
เคยท้อไหม
เคยท้อแต่ไม่เคยถอยค่ะ
วันนี้ต้องเต็มที่พี่กิฟเอากำลังใจช่วยแต่น้องต้องช่วยตัวเองนะเต็มที่
และสาวงามคนสุดท้ายน้องแจนธิดาพรทุมสาย
อยู่มากี่ปีแล้วคะน้องแจน
30 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่อย่างนี้ก็สวยนะ
อย่างเงี้ยมันได้อารมณ์มันได้ความมันแบบว่า บ้านๆอ่ะเนาะ
ไม้มันเย็นด้วยไงนะ
ห้องนี้อะไรคะห้องนี้ ปวดหัว
เคยดู เคยดูนี่ ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
คนอยู่เหรอ มีคนอยู่เหรอ เจอนางนาคเปล่า
แม่ห้องครัวทำไมห้องครัวต้องทำแบบขนาดนี้ด้วยวะ ทำให้ตื่นเต้นทำไมเนี่ย ไม่ต้องมีประตูก็ได้มั้ง
แต่ทุกอย่างแบบว่าเป็นแบบอนุรักษ์หมดเลยนะ
โอเคไปเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
ได้เรียนรู้ชีวิตของทั้ง 6 สาวกันแล้ว เรามาทำกิจกรรมกับน้องๆกันต่อณสถานที่แห่งนี้ กุดทิง ซึ่งเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และเป็นแหล่งพื้นที่ชุ่มน้ำอันดับ 11 ของประเทศไทย
วันนี้เราก็จะมาทำอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จะมาเฟ้นหาตัวแทนชุมชน
ใช่แล้วเพื่อถ่ายทอดวัฒนธรรมของที่นี่นะ
ไปสู่คนทั้งประเทศได้รู้เลย
ถูกต้องเลยตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กุดทิงนั่นเองด้านหน้านี้เรามีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายทั้งแบบว่าชูชีพ
กิจกรรมที่เราจะให้น้องๆทำวันนี้ค่ะก็คือ พายเรือเก็บผักตบชวา
มีเวลาให้ 5 นาทีนะคะเก็บให้ได้มากที่สุดเก็บมากสุดชนะไปเลยใน 5 นาทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว
เริ่มต้นกันแล้วครับสำหรับภารกิจอนุรักษ์แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อปลูกฝังเยาวชนไทย
เนี่ยเข้าไปเลยเนี่ย
ภารกิจนี้นอกจากจะเป็นการแข่งขันแล้วยังเป็นการช่วยขจัดของเสียในแหล่งน้ำไปในตัวด้วยนะครับ
เร็ว
เหลืออีกเพียงแค่3 นาที
เวลาใกล้จะหมดแล้วและทีมไหนจะเก็บผักตบชวาได้มากที่สุดเพื่อเก็บคะแนนสะสมในกิจกรรมนี้ก็ต้องไปลุ้นกันล่ะครับ
ไปมา โอ้ สุดยอด
เก่งมากพี่อิมรู้ไหมว่าผักตบชวาที่กองอยู่ทั้งหมดตรงนี้กี่กิโล
โอ้ยถ้าจะเยอะนะเพราะเยอะมากเลยอะ
ทั้งหมด200 กว่ากิโล
โอ้ปรบมือให้ทุกคนหน่อยแล้ว
เยอะมากนะ
เรียกว่าทุกคนนะคะช่วยแบบว่ารักษาสิ่งแวดล้อมเอาผักตบชวาเนี่ยเรียกว่าวัชพืชเนี่ยขึ้นมา200 กิโลเลยโอ้โหแต่ว่า จะมีอยู่คู่หนึ่งที่เรียกว่าสะสมคะแนนเก็บผักตบชวาได้มากที่สุด
มากถึง 82.3 กิโล
นั่นก็คือผู้ชนะในกิจกรรมในวันนี้ก็คือ
คู่น้องแจนน้องบีค่ะ
เย้ โหเก็บมากๆเลย
เก่งมากเห็นบอกว่ารีบหยิบกันใหญ่เลยนะ
เรียกว่าโหพลังเยอะมากเลยเอาเป็นว่าตอนนี้แยกย้ายกันเลยครับผม
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการคัดเลือกสาวงามให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวแต่ก่อนจะขึ้นเวทีน้องๆก็ได้รับการดูแลเรื่องหน้าและผมจากผู้เชี่ยวชาญกันก่อนแหละครับ
ได้แล้วเรียกว่าจำเกือบไม่ได้เลยเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนไปไหม
น้ำอ้อยน้ำอ้อย
อันนี้น้องจุน นี่ เอาว่าตอนนี้ทุกคนนะคะผิวขาวใสผมสวยแล้วทุกคนพร้อมไหม
พร้อมค่ะดีมากงั้นเดี๋ยวเราให้เวลาเขาดูแลตัวเองเราไปดูแลตัวเองกันบ้างไป
ต้องค่ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของน้องๆทั้ง 6 คนที่จะขึ้นเวทีในวันนี้ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าหลังจากได้รับการดูแลแล้วน้องๆจะดูเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ซึ่งก็ทำให้น้องๆแต่ละคนมั่นใจมากขึ้นในการขึ้นเวทีกันแล้วล่ะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนขอเสียงบึงกาฬหน่อยบึงกาฬบึงกาฬ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Miss Country Girl Thailand เอาเป็นว่าเพื่อเสียเวลาเชิญพบกับทั้ง6ท่านกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยมาก
แน่นอนที่สุดเลยนะเรียกว่าวันนี้น้องๆจะโชว์ความสามารถพิเศษแบบสุดๆเลยนะคะเอาเป็นว่าอยากชมกันหรือยัง จัดไปเลยคนแรกน้องบีค่ะ
สังว่ามวนแท่นอสังว่ามวนแท่นอเสียงพินนี่นอเสียงแคนนี่นอ
ตั้งใจในเด้อจ้ากรรมการก็ได้
โอเคค่ะน้องบีค่ะ
ๆต่อไปคนต่อไปคือ
น้องจูนค่ะ
ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดว่าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอ่ย
บ่ฮู้ว่าที่แสดงไปในสิถึงใจกันบ่แต่ว่าจังใดกะ ซอยเชียร์ซอยให้กำลังใจน้องจูนนะเด้อจ้าทำเต็มที่แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปคือ
น้ำอ้อยค่ะ
เรื่องเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมาคุณยายและคุณตากินข้าวเหนียวเรียวแรงดีเดือนหกฝนตกหงควายเขา
เอาเสียงคะแนนได้เลย
คะแนน
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาที่คนต่อไปเลยดีกว่าค่ะคนนั้นคือน้อง ตุ๊กตา
โอ้น้องน้องโคโซ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องตุ๊กตานะคะ ก็ขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโนนสมบูรณ์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ตุ๊กตา
คนต่อไปน้องกุ้งค่ะ
เย้
โอ้น้อเบาคืนเมืองนอกนั้น อดีตเก่าน้ำตาไหลแฟนไปตายอยู่แดนไกลน้องทำให้คะนิ่งพอ แค่พอปี39สิงคโปร์ประหารทีโดนคดีผ่านเหตุลายเขาหาเรื่องเบาอีสาน
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค น้องกุ้ง คนที่ห้าผ่านไปเหลือคนสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายคือ น้องแจ
เชิญเลย มีอะไรอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องป่ะคะ
เป็นกำลังแรงใจให้น้องในเด้อจ้า
ค่ะก็เรียกว่าชมความสามารถพิเศษไปแล้วทั้ง 6 ท่านนะคะ
เดี๋ยวยังไงช่วงหน้าเราจะกลับมาฟังกันว่าเป็นยังไง
อีกสักครู่เดียวค่ะ
ลุ้นรางวัลกับ Miss Country Girl Thailand มูลค่ากว่า1,300,000 บาทเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ P&G ที่ร่วมรายการครบ 399 บาทขึ้นไป เขียนหมายเลข Miss Country Girl ที่คุณชื่นชอบลงบนใบเสร็จพร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 กรกฎาคมนี้เท่านั้น